สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานปิดหกแก่ห้าแต่ไม่ได้ปิดหกไปเลยไม่นะครับ แก่ห้าแทนนะครับ จากหกให้เป็นห้าแทน แล้วก็จะขึ้นคู่ขึ้นสิบเอ็ดนะครับ ทั่วไปนะครับ เปิดแรกคู่สี่เปิดสอง สิบเอ็ด ห้า สี่ สองเขย่าแจ๊ะประมาณนี้ เปิดสาม สิบเอ็ด หก สาม สองเปิดสี่คู่เอี่ยว เปิดห้าคู่หก หก หก ห้า นานๆมาทีนะครับ ไม่บ่อย เปิดหกเป่าห้า เปิดเจ็ด ห้า ห้า สาม เปิดแปดคู่สาม สาม สามเอี่ยว เปิดที่เก้า สิบเอ็ดคู่ห้า เปิดสุดท้าย สาม สี่ ห้า นะครับ น้ำหนักการลงนะครับ ลงมือที่เราเล่นสะบัดนะ ฟัดนะ กระตุกแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องโยนเยอะนะครับ โยนเยอะเนี่ย เปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นเอี่ยวจะเยอะนะครับ เพราะว่าเราสั่งให้ปิดหกไป มันจะมาแก่เอี่ยวแทน แต่แต่แต่นะครับ ผมทำให้ไม่ออกเอี่ยวกับหกมากเกินไปนะครับ เราจะเน้นให้ช่วยขึ้นห้าแทนนะครับ สังเกตนะครับ ห้า ห้า เอี่ยวจะมาบ่อยกว่า หก สาม สอง ห้า สี่ สอง นะครับ ห้า สาม สาม อะไรประมาณนั้น สี่ สี่ สาม อะไรไม่ค่อยจะมานะครับ จะเน้นมาห้าแล้วเอี่ยวแทน เพราะว่าปิดหกแก่ห้า จะขึ้นห้าคู่ห้าเอี่ยว สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ โยนนะครับ เวลาวิธีการโยนนะ กระแทกนิดเดียวกระตุกข้อมือเป้งเป้งเป้งประมาณนี้นะครับ ถ้าเราโยนแบบฝัดเลย แบบเนี้ย เปอร์เซ็นต์ที่จะออกตาเอี่ยวเยอะนะครับ แล้วโอกาสขึ้นคู่มันจะน้อยนะครับ ดูนะ นะแบบเนี้ย ไอ้ถือว่าโชคดีไปขึ้นห้าแทนนะครับ ไม่หลุดมาเอี่ยวนะครับ เนี่ยกลายเป็นหกแทนนะครับ ก็คือเราสั่งให้ปิดหกไปแล้วนะครับ โยนแบบสะบัดสะบัดนะครับ คู่สาม คู่สอง มันจะคู่ไปเรื่อยๆนะ คู่ห้า ประมาณนี้นะครับ การทำงานจะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าหากใครสนใจปิดหน้าไหนแก่หน้าไหนนะครับ แคปจอส่งข้อความมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ